สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมรอนคนเมือง Channel นะครับป้ากับผมแล้วนะครับรอนคนเมืองเลิงดีขนาดครับผม วันนี้ผมจะพามาดูเมนูแซ่บๆเด็ดๆนะครับ ตำสะดุ้งกุ้งสดนะครับ ฝีมือครัวแม่คัมภีร์เนาะ วันนี้มาฝากท้องที่ครัวแม่คัมภีร์นะครับผม ก็จะมีตำสะดุ้ง กุ้งสดนะครับ เดี๋ยวจะลองดูอีกเมนูนึงนะครับ ว่าวันนี้แม่เขาจะทำอะไรให้ทานนะครับ มาครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยให้แม่ครัวปรุงรส ไปก่อนนะครับผม ดูไปเรื่อยๆนะครับ มาครับผม จากนี้เราก็ เอากุ้งที่เราแกะแล้วนะครับ แช่ น้ำโซดาเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่ลงไปในโครกเลยนะครับ เดี๋ยวให้แม่ ครัวเขาจัดการเลยนะครับ มาครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตำสะดุ้งกุ้งสดนะครับ มาครับผม เรามาดูอีกเมนูหนึ่งนะครับ เมนูนี้ก็คือผัดกะเพราทะเลรวมนะครับ วันนี้ก็จะใส่ปลาหมึก ใส่กุ้ง แล้วก็ใส่ ปูนะครับผม เนื้อปูที่แกะแล้วนะฮะ ใส่รวมไปผัดผัดกันเลยนะครับ นี่นะครับ ผัดกะเพราทะเลรวมนะครับ เดี๋ยวรอชมตอนเสร็จเลยนะกันนะครับผม เอาเมนูอร่อยๆมาฝากยามเย็นนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงละอ่อนคนเมืองก็ตามไปคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ มาครับผม ตอนนี้เมนูก็เสร็จหมดแล้วนะครับ ครบทุกเมนู นะครับ มีแถมอีกเมนูหนึ่งนะครับ ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊ว พอดีไม่ได้ถ่ายตอนทำนะครับ มาครับ พร้อมครับ ทานเลยดีกว่าครับผม
ตัดกินได้ แย่งกันถ่าย